โรคเกาต์ป้องกันได้ช่วยลดกรดยูริกด้วย ห้า ผลไม้นี้ค่ะ โรคเกาต์คือโรคที่เกิดจากการมีกรดยูริกสะสมในเลือดมากเกินไป จนไปสะสมเป็นผลึกตามรอบข้อต่างๆของร่างกาย ส่งผลให้เกิดการอักเสบ ปวดบวม มาดู ห้า ผลไม้ที่จะช่วยลดกรดยูริกได้ค่ะ หนึ่ง กล้วย มีพิวรีนต่ำ มีโพแทสเซียมสูง มีส่วนช่วยให้ไตทำงานดีขึ้น การขับของเสียออกจากร่างกาย รวมถึงกรดยูริกก็จะดีขึ้น และใยอาหารจากกล้วย ยังสามารถช่วยลดการผลิตกรดยูริกในร่างกายได้อีกด้วยค่ะ สอง แอปเปิล มีพิวรีนต่ำ มีกรด malic acid สูง ซึ่งเป็นตัวช่วยทำให้กรดยูริกอยู่ในระดับปกติ และช่วยลดอาการบาดเจ็บตามข้อได้อีกด้วยค่ะ สาม เชอร์รี่ มีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งป้องกันการอักเสบ และช่วยป้องกันการก่อผลึกของกรดยูริกตามข้อได้ดีค่ะ สี่ บลูเบอร์รี่ อุดมไปด้วยวิตามินซีและแอนโทไซยานิน ซึ่งจะช่วยควบคุมกรดยูริกในเลือดให้ลดลงได้ค่ะ ห้า ผลไม้ตระกูลส้ม รวมถึงมะนาว เลมอน อุดมไปด้วยวิตามินซี มีส่วนช่วยลดกรดยูริกในเลือด นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะช่วยลดการอักเสบ มีพิวรีนต่ำ มีใยอาหารสูง จึงช่วยลดสารตั้งต้นของการสร้างกรดยูริกได้อีกด้วยค่ะ ใครที่เป็นโรคเกาต์ ลองหมั่นทานห้าผลไม้นี้ดูนะคะ การแพทย์จีนได้จัดโรคเกาต์ให้อยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดจากเส้นลมปราณติดขัด เนื่องจากพิษของลมและร้อนชื้นที่สะสมในร่างกาย ได้มีการแทรกเข้าไปบริเวณข้อและเส้นลมปราณที่หล่อเลี้ยงข้อต่อ เมื่อเส้นลมปราณไม่โล่ง ก็จะเกิดอาการปวดขึ้นมา ส่วนเลือดและพลังลมปราณที่คั่งอยู่ตามบริเวณข้อ ก็จะทำให้เกิดอาการตึง ร้อน บวมและแดง หากปล่อยไว้เรื้อรัง ลมปราณก็จะตีบตันในที่สุด ทำให้ข้อต่างๆพิการจนใช้งานไม่ได้ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อรักษาโรคเกาต์แบบองค์รวม อาการปวด ตึง บวม แดง และร้อนบริเวณข้อ รวมทั้งโรคแทรกซ้อนและผลกระทบต่อไต ก็จะค่อยๆทุเลาลงและหายไปได้ในที่สุด การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า